Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ในเรื่องของสระเอะที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดของหนูหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูแล้วก็ทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ มาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ และนี่ก็คือแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ในเรื่องของสระเอะที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ เขาให้หนูทำอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำที่มีสระเอะที่มีตัวสะกดให้ถูกต้อง พร้อมฝึกอ่านให้คล่องและจับคู่ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะเอาละค่ะ เราก่อนอื่นให้หนูมาแทนพยัญชนะต้นกับครูก่อนแล้วนะคะว่าภาพแต่ละภาพนั้นเขาแทนพยัญชนะต้นตัวอะไรนะคะ มาเริ่มที่ข้อ 1 นะลูกนะ อันนี้แทนตัวอะไรเอ่ยผอผึ้งนั่นเองผอผึ้งหางไม่ยาวนะลูกนะ เห็นไหมปีกเขาสั้นนิดเดียวเองผอผึ้งหัวเข้านะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือดอเด็กนั่นเอง อันนี้ล่ะคะชอช้างใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยดอเด็กเหมือนเดิม ข้อ 3 ปอปลา ตามด้วยดอเด็กเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็คือ จอจาน ตามด้วยดอเด็กเหมือนเดิม แล้วก็ข้อ 5 สุดท้าย หอหีบ ตามด้วยดอเด็กนั่นเอง เมื่อเราแทนพยัญชนะต้นครบทุกข้อเรียบร้อยแล้ว ให้หนูมาอ่านกับครูนะคะ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมกับครูเลยนะลูกนะ ตัวอย่างอย่างข้อที่1เนี่ยเขาจะอ่านว่าอะไรเอ่ย อันนี้สระอะไรคะตรงกลางสระเอะนั่นเองนะลูกนะสระเอะนะคะ ข้อที่ 1 อ่านว่าสะกดว่าผอเอะดอเผ็ดผอเอะดอเผ็ดเผ็ดนั่นเองเนาะข้อที่ 2 จะอ่านว่าอะไรเอ่ยชอเอะดอเช็ดชอเอะดอเช็ดหนูก็เขียนคำว่าเช็ดตรงนี้เลยนะคะ หนูอย่าลืมนะลูกนะ เวลาหนูเขียนหนูอย่าลืมแปลงร่างสระอะเขาด้วยนะ สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูนะคะ อย่าลืมคำที่ 3 อ่านว่าอะไรเอ่ยปอเอะดอเป็ดปอเอะดอเป็ดหนูก็เขียนคำว่าเป็ดตรงนี้เลยได้แล้วใช่ไหมคะคำว่าเป็ด ต่อไปข้อที่ 4 จอเอะดอเจ็ดจอเอะดอเจ็ดเจ็ดหนูก็เขียนคำว่าเจ็ดตรงนี้เลยนะคะ 7 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูคำนี้ค่ะคำสุดท้ายข้อที่ 5 หอ เอะ ดอ เห็ด หอ เอะ ดอ เห็ด เห็ดนั่นเอง เห็ดนั่นเองนะคะ หนูก็เขียนเรียบร้อยแล้ว พอหนูเขียนกับครูเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสิคะว่าภาพด้านล่างแต่ละภาพนั้นเขาจะตรงกับคำไหนบ้างเนาะลูกเนาะ ภาพแรกคือเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขเอาละค่ะ พอหนูเขียนเสร็จเรียบร้อยทุกคำแล้ว หนูมาดูสิคะว่า ภาพแต่ละภาพนั้นเขาจะตรงกับคำไหนบ้าง มาดูภาพแรก ภาพแรกนี้คืออะไรลูก เลข 7 นั่นเอง หมายเลข 7 นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดนั่นเอง เห็ด อันนี้ก็คือภาพของเป็ด ลูกเป็ด หรือว่าแม่เป็ดนั่นเองทีนี้ให้หนูมาอ่านกับครูอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่หนูจะนำคำไปเลือกเติมให้ตรงกับภาพนะลูกนะ มาดูคำที่ 1 กันเลย คำนี้อ่านว่า เผ็ด เผ็ดนะคะ คำต่อไป เช็ด เช็ด เป็ด เป็ด เจ็ด เจ็ด เห็ด เห็ดนะคะ พอหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูนำคำไปเติมให้ถูกต้องตามรูปภาพนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ในเรื่องของสระเอะที่มีตัวสะกดสระเอะนั้นเขาประกอบไปด้วยสระเอกับสระอะใช่ไหมคะ ถ้ามีตัวสะกดสระอะเขาจะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นถูกต้องไหมลูก หนูฝึกกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะลูกนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย